สวัสดีครับ สวัสดีชาวพฤษภนะครับ ก็ทั้งลัคนาพฤษภแล้วก็ ราศีพฤษภทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้คลิปนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนอยู่นะครับ ก็เป็นของเดือนธันวาคมเนาะเป็น เดือนสุดท้ายของปี 2565 นะครับ ก็ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตที่เรือนของพฤษภนะครับ หรือว่าหากท่านไหนที่ยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเองนะ ก็สามารถใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนของทุกๆปี ซึ่งก็คือชาวราศีพฤษภนั่นแหละนะครับ ก็สามารถที่จะ เอามาใช้อ้างอิงดูร่วมกันได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเดือนสุดท้ายนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับชาวพฤษภนะครับ สำหรับชาวพฤษภในช่วงสิ้นปีหรือว่าเดือนธันวาคมนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าพระศุกร์ซึ่งเป็นดาววาสนานั้น ค่อนข้างที่จะรับบทบาทหนักมาตั้งแต่ช่วงกลางกลางพฤศจิกายนมาแล้ว นะครับ ดาวท่านไปเป็นประอยู่ในเรือนปัตตนิ ก็ต้องเหนื่อยเพราะว่าเรื่องของคนอื่นนั่นแหละครับ อีกทั้งพระอังคารดาวปัตตนิเองก็พักถอยหลัง กลับเข้ามาทับลัคนาจุดเกิดนะเรื่องบางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตัวเองคิดไว้มากนัก นะครับ หลายคนจะ มีอาการอ่อนแอทางสภาวะจิตใจ เหนื่อยล้าอยากจะพักอยากจะหยุด กับบางสิ่งบางอย่างที่มัน ไม่ดีกับความรู้สึกหรือว่ามันเป็น toxic กับตัวเอง บางคนในที่ทำงานหรือ ในที่บ้านเองก็เจอกับ หัวหน้าดุหรือว่าเจ้านายที่ค่อนข้างจะจู้จี้เจ้าระเบียบนิดหนึ่ง นะบางคนก็ท้อใจอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะลองไปทำในสิ่งใหม่ๆดู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นแค่สภาวะทางความคิด และมันก็เป็นอาการที่เกิดมาจากความเหนื่อยล้าจากการคาดหวังที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ และอาการในลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเป็นมาตั้งแต่ช่วงปลายๆพฤศจิกาแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็จะต่อเข้ามาช่วงต้นๆธันวาด้วย แต่เดี๋ยวพระศุกร์ดาววาสนานั้นก็จะเสริฐวิ่งพรวดพราดเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ แต่ก็เป็นมหาจักรนะครับ ส่วนดาวมรณะเองก็ไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภ ผมมองว่าเดี๋ยวพฤษภจะพลิกฟื้นนะ เดี๋ยวก็จะมีการสลัดหลุดออกจากอารมณ์หดหู่นะครับ กลับมาสู้กลับมารุยกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้งหนึ่งกลับมาแก้ไขในส่วนที่ เคยทำผิดพลาดมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง อีกทั้งนะครับ ดาวมฤตยูที่เคยทับตัวมาตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ที่มันทำให้เกิดสภาวะความอึดอัดตึงเครียด ดวงตาผ้ามัวมองไม่เห็นความเป็นจริงกับสภาวะที่มันเป็นอยู่ ในเดือนธันวาคมมฤตยูดวงนี้ก็จะเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดแล้วนะครับ ท่านก็จะถอยกลับไปอยู่กับเรือนการงานในเรือนวินาศ นะ หัวของคุณก็จะเบาขึ้นโล่งขึ้นนะครับ กับปัญหาหลายๆอย่างที่มันเป็นอยู่ ถึงแม้ว่าหลายๆอย่างมันอาจจะวางลงยังไม่ได้หมดซะทีเดียว แต่ว่ามันก็พอที่จะมองเห็นอนาคตนะครับ มองเห็นถึง วิธีแก้ไขแล้วก็มีมุมมองที่กว้างไกลขึ้น ดาวพฤหัสดาวแห่งลาภเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในตำแหน่งที่โยกหลังต่อดวงชะตา ครูท่านก็ว่าวาสนาจะฟุ่มเฟืองคนหรือเรื่องลาภนั้นก็เหลือหลายนะครับ ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามา แม้มีปัญหาเกิดขึ้นมาก็จะมีทางออกมีวิธีแก้ไข มีคนให้คำแนะนำแล้วก็คอยอุปถัมภ์เป็นอย่างดี โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นลักษณะผู้หญิงหรือว่าฝ่ายหญิงนะครับ ทีเนี้ยพอมฤตยูท่านเคลื่อนออกมานะครับ แล้วก็มีพฤหัสท่านเข้ามาเติมเต็มความสว่างให้กับปัญญาให้กับดวงตาแล้วเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ดวงตานั้นจะรู้แจ้งนะครับ พอรู้แจ้งแล้วเป็นยังไง ดาววาสนาก็เดินเข้าไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนมรณะเลย ก็ต้องแก้ไขก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียใหม่นะครับ ไปสู่เส้นทางที่ มันถูกต้องกว่าเดิม มันดีกว่าเดิม มันมีอนาคตที่สดใสกว่าเดิม แต่ถึงกระนั้นนะครับ ธันวาคมพฤษภก็คงจะเหนื่อยไม่น้อยนะ เพราะว่าดาววาสนานั้นเสิร์ชอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไปเป็นมหาจักรด้วยนะครับ ก็จะมีภาระที่ต้องได้ดูแลที่ต้องได้รับผิดชอบเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะค่อนข้างที่จะมาก โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองรายรับรายจ่ายนะครับ หรือว่าทรัพย์สินอสังหาที่ดินบ้านช่องห้องหอรถราที่พักที่อยู่ที่อาศัยเหล่านี้แหละครับ มันจะมีให้เข้ามาได้คิดให้ขบให้ได้รับผิดชอบหรือต้องดูแลอยู่ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่อาจจะต้องประคับประคองไปต่อนะครับ จะต้องรักษาเอาไว้นะครับ จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นง่ายขึ้นลักษณะอย่างนี้ สาเหตุนั้นก็เพราะว่าดาวการเงินนั้นเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะดาวปุตตะ หรือว่าบริวารลูกน้องคนใกล้ตัวเนี่ยนะครับ ก็เข้ามรณะเช่นกัน ดาวพันธุก็เข้ามรณะ ดาวตัวเองก็เข้ามรณะ โอ้ยคุณเตรียมตัวเอาไว้เลยนะ รายจ่ายนะ เตรียมเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆกันเลยก็แล้วกัน จะมีรายจ่ายยุ้มหยิมเยอะแยะมาก ไม่ว่าจะทั้งของตัวเองแล้วก็คนรอบๆข้างก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเจ้าชะตา โดยเฉพาะพฤษภท่านไหนนะที่มีบริวารหรือว่าคนรอบตัวคนรู้จักเยอะๆเนี่ย ยิ่งจะ ต้องควักกระเป๋ากันบ่อยมากเลยทีเดียวในธันวานะครับ คือปกติแล้วเนี่ยพฤษภก็เป็นคน entertain เก่งอยู่แล้ว เรื่องของบริวารเรื่องของคนใกล้ตัวเนี่ยกินกันเต็มที่เลยนะเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดี บางที ปัญหาของคนอื่นปัญหาของบริวารตัวเองก็เอามาแบกเหนื่อยซะเอง <laughs> นะครับ มีสภาวะเป็นผู้นำเกินนะแต่ ผมก็ไม่ได้ติงว่าอะไรหรอกนะครับเพราะถึงอย่างไรดาวบริวารกับดาวเจ้าชะตาเองท่านก็ยังเป็นคู่ธาตุกันอยู่ คือไปด้วยกันได้ชอบแบบเดียวกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีต่างฝ่ายก็ต่างเกื้อกูลกันได้นะครับสามารถที่จะร่วมงานกันแล้วก็ผลักดันงานใหญ่ให้สำเร็จไปได้นะครับก็ต้องบอกว่าพฤษภเนี่ยฉลาดในการบริหารนั่นแหละนะครับเวลาที่จะใช้ใครเนี่ย ก็มักจะซื้อใจเอาไว้ก่อนนะแล้วพอได้ใจแล้วเนี่ย จะพูดอะไรจะใช้อะไรเนี่ยโอ้ยค่าตอบแทนที่จะได้ตอบกลับมาเนี่ย จะตอบกลับมาจะได้รับกลับมาเป็นหลายเท่าจะเป็นลักษณะประมาณนั้นแหละ แต่ธันวานี้ก็อาจจะมีภาระรายจ่ายเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของบริวารสักนิดหนึ่งเนาะพฤษภเนาะเตรียมกันไว้สักนิดหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างนะครับธันวานี้ก็อาจจะได้เดินทางหรือว่าย้ายที่พักที่หลับนอนด้วยนะครับสาเหตุก็เพราะว่าดาววาสนานั่นแหละไปเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนะถึงแม้ว่าจะเป็นเรือนมรณะก็จริงแต่ดาวท่านก็ไม่ได้ขัดแย้งกันธาตุเองก็ส่งเสริมกันด้วยอีกทั้ง ดาวเจ้าเรือนมรณะเองก็ไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนราบ ผมมองว่า มีเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอยู่หรอกนะครับแต่ว่าคนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหรือเกิดการแก้ไขบางสิ่งบางอย่างที่เคยพลาดพลั้งมาให้มันถูกต้องให้มัน เป็นไปตามทำนองครองธรรมมากขึ้น นะครับแต่เอาละถึงแม้ว่าผมจะบอกว่ารายจ่ายในเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะจุกจิกเยอะแต่ว่ารายรับเองก็มีเข้ามาไม่แพ้กันนะบางทีอาจจะครอบคลุมกันได้ด้วยซ้ำไป ดาวราบหันกลับมาเดินดีกันแบบจริงๆจังๆตั้งแต่วันที่2ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ยิ่งเข้าถึงช่วงประมาณกลางๆเดือนไปแล้วนะ 15-16 ธันวาคมไปแล้วองศาก็จะยิ่งเข้มแข็งมากขึ้น ก็ต้องบอกว่าโอกาสดีๆของชาวพฤษภนั้นยังคงมีมากอยู่นะ แต่ว่าส่วนมากเรื่องที่มันเป็นปัญหาอยู่ส่วนมากมันก็เป็นเรื่องเก่าๆนั่นแหละครับเป็นปัญหาเดิมๆที่ยังแก้ยังไม่จบหรือว่ายังไม่เสร็จไม่สิ้น แต่ถ้าเรามองไปที่อนาคตนะโอกาสก็ยังมีอีกมากมายเลยสำหรับพฤษภนะจับนู่นทำนี่ขึ้นมามันก็ยังก่อเกิดในเรื่องของ รายรับเข้ามาได้ดีอยู่ และมฤตยูที่ถอยเข้ามาร่วมเรือนกับ พระราหูซึ่งเป็นดาวการงานในเรือนวินาศนั้น นะครับก็จะทำให้ เจ้าชะตานี่มีความคิดดีๆมีไอเดียแปลกใหม่ในการหาเงินนะครับมีช่องทางใหม่ๆไม่ซ้ำกับใครในการสร้างรายรับรายได้ขึ้นมาหรือบางอย่างที่ไม่คิดว่ามันจะก่อเกิดในเรื่องของงานขึ้นมาได้พฤษภก็จะทำให้มันก่อเกิดในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายรับเข้ามาได้ด้วยเช่นกัน หรือแม้แต่คนค้าคนขายนะครับก็ยังมีสินค้าแปลกใหม่มาวางขายเรียกร้องดึงดูดความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะงานที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผู้คนเยอะๆกับสังคมเยอะๆเนี่ยจะทำเงินได้ค่อนข้างดีให้กับชาวพฤษภนะครับ หรือว่ามันจะมีรายรับที่ได้มาจากสายสัมพันธ์สาย connection เครือข่ายสังคมการงานของคุณเข้ามานะครับหรือเป็นในลักษณะงานที่ อาจจะต้องได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับงานของคนอื่นแล้วคุณก็ได้ผลประโยชน์ได้ส่วนแบ่งตอบกลับมานะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้ อีกทั้ง พระเสาร์ที่ยังคงเป็นเกษตราธิบดีเดินมีกำลังอยู่ในเรือนสุภะนะครับความสำเร็จเองก็ยังมีมาเต็มคาราเบลอยู่นะ <laughs> ถึงแม้ว่า มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าคุณอดทนไม่ยอมท้อไม่ยอมถอยไปซะก่อน ยังไงยังไงก็สำเร็จครับ เพราะว่าดาวแห่งความสำเร็จท่านมีกำลังเป็นถึงเกษตราธิบดีเพียงนี้นะครับเพียงแต่ว่า ดาวแห่งความสำเร็จนั้นท่านก็เป็นพระเสาร์นะครับซึ่งอาจจะมีความหมายในเรื่องของความหนักหน่วงแล้วก็ล่าช้าหรือกว่าจะสมประสงค์ได้นะครับถ้าใจไม่ถอดไปซะก่อนนะครับถ้าไม่มีความแน่วแน่และความศรัทธากันเสียจริงๆเนี่ย นะครับโอกาสที่จะได้มามันก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ถ้าไม่ถอดใจนะยังไงยังไงก็สำเร็จนะครับจะมีคนช่วยเยอะอยู่ ต่อให้บางจังหวะหรือว่า บางช่วงมันอาจจะเพลี่ยงพล้ำไปบ้างแต่คนอุปถัมภ์คุณมันก็ยังมีอยู่นะคอยช่วยเหลือเนี่ยก็ยังมีอยู่ และอีกอย่างนะโอกาสดีๆที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของอสังหาบ้านรถที่ดินหรือทรัพย์สินใหญ่ๆเนี่ยก็ยังคงมีเข้ามาดังนั้นใครที่กำลัง จะเอาที่ไปเข้าธนาคารนะหรือไฟแนนซ์ หรือว่าเป็นนายหน้าค้าขายเรื่องของอะไรก็ตามที่เป็นอสังหาหรือว่าทรัพย์สินใหญ่ๆก็มีความสำเร็จขึ้นมาได้นะมีโอกาสที่จะได้รับเงินเปอร์เซ็นต์ได้รับเงินส่วนแบ่งเข้ามาโดยเฉพาะเลยไปแล้วประมาณตั้งแต่วันที่ 15-16 ผ่านพ้นไปแล้วนะครับโอกาสจะมีเข้ามาดีมาก แต่ว่าการที่ดาววาสนาเดินเข้าไปสู่ในเรือนมรณะอย่างนี้นั้นนะครับถึงอย่างไรก็ต้องระมัดระวังให้ดีอยู่เรื่องของสุขภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็นของตัวเองแล้วก็ของคนใกล้ตัวคนในบ้านก็ตามแต่หรือแม้แต่จะเดินจะเหิน หยิบจับอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะมันก็อาจจะเกิดเหตุที่ คาดไม่ถึงขึ้นมาได้ง่ายๆเช่นกันหรือแม้แต่จะลงทุนจะร่วมหุ้นอะไรกับใครก็ตามแต่ก็ต้องดูให้ดีต้องมีสติให้มากโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการทองแล้วก็ผลประโยชน์อย่าได้ละเลยไปเชียวนะครับช่วงนี้ ก็ต้องคิดให้ดีไตร่ตรองให้มากเข้าไว้นะครับอย่าใช้อารมณ์ด้านลบๆหรือว่า ความอยากที่มันมากซะจนเกินไปเข้ามาครอบงำเข้ามา มีอิทธิพลในเรื่องของการตัดสินใจในด้านสำคัญสำคัญขึ้นมาในเดือนนี้ได้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าใครชักชวนไปทำอะไรพอเห็นผลประโยชน์อยู่ตรงหน้าเข้าหน่อยก็เอาด่วนสรุปด่วนตัดสินใจไปซะแล้วไม่ได้นะครับอาทิตย์พุธและศุกร์เนี่ยเข้ามรณะอีกทั้งมฤตยูก็ถอยเข้ามาอยู่ที่เรือนวินาศพระอังคารเองก็ถอยเข้ามาทับตัวยิ่งต้องระมัดระวังคัดกรองให้ดีกับโอกาสที่มันมีเข้ามาหาตัวถึงแม้ผมจะบอกว่าโอกาสมันมีเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าพวกโอกาสที่แอบแฝงมาด้วย เลสในหรือว่า ยังมีความคลุมเครืออยู่มันก็มีอยู่เช่นกัน อีกอย่างนะครับเรื่องของการบริหารเวลามีความจำเป็นมากๆในเดือนธันวานี้นะครับ เพราะว่าดาววาสนาท่านเป็นมหาจักรนะครับ ก็ กำลังน่าจะผลักดันหรือว่าทำงานใหญ่บางอย่างอยู่แน่ๆเลยชาวพฤษภนะที่มันอาจจะค่อนข้างมีความสัมพันธ์กับทั้งองค์กรของคุณทั้งตัวของคุณเองแล้วก็ครอบครัวของคุณด้วย ก็สู้ๆก็แล้วกันเนาะพฤษภเนาะผมมองว่าพฤษภเอาอยู่นะครับพฤษภทำได้พฤษภสู้ไหวนะครับเพราะดาวที่เข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนั้นไม่มีคู่ขัดแย้งกันเลยมีแต่คู่สมพลคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันคู่ธาตุคู่เสน่ห์เมตตาให้เรื่องของการค้าการขายการเจรจามีความสำเร็จพร้อมกับคอยเกื้อหนุนให้ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีสามารถที่จะร่วมงานกันแล้วก็ผลักดันจนงานสำคัญสำคัญนี้ให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้นะครับ แล้วไหนดาวมรณะเองก็จะไปอยู่ที่ เรือนราบอีกนะครับมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนราบทำแล้วดีนะเปลี่ยนแปลงแล้วอนาคตยิ่งจะสดใสกว่าเดิมกว่าที่เป็นอยู่นะครับแต่ก็ต้อง คอยฝืนใจนิดนึงนะต้องกล้าต้องขยันขยัน พระอังคารท่านพักถอยกลับมาเนี่ยอาการมันอาจจะเหนื่อยๆหรืออาจจะมีความกังวลอยู่นะครับอาจจะล้าอยู่พอสมควรแหละ ก็เป็นว่า งานมันอาจจะมีความยุ่งยากอยู่ในนั้นแหละนะครับอาจจะมีความวุ่นๆอยู่แต่ก็ดีมีความสำเร็จขึ้นมาได้นะเดือนนี้นะเพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยเกื้อกูลเป็นอย่างดีผมห่วงอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของความรักนะพฤษภนะมันเป็นมาตั้งแต่พฤศจิกาแล้วล่ะคือดาวความรักเนี่ยพักองศาถอยกลับมาทับจุดเกิดแล้วดาวประจำตัวจุดเกิดเองก็เดินเข้ามรณะนะครับด้วยความสัมพันธ์แบบนี้มันมักจะมีเรื่องจุกจิกใจทุกข์ใจหรือว่าหนักใจเกิดขึ้นมากับเรื่องของคู่ครองหรือว่าเรื่องของคนรักก็ตามแต่นะครับก็ค่อนข้างที่จะพูดด้วยยากพยายามไปโฟกัสอยู่กับเรื่องของการงานจะดีกว่านะพฤษภนะงานกำลังอยู่ในช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องได้ใส่ใจให้มากๆกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ถ้าขืนไปจมปลักอยู่กับความรักเนี่ยเดี๋ยวไอ้ความหดหู่หรือว่า ปัญหาจุกจิกในเรื่องทางนั้นมันจะรามปามเข้ามาเรื่องของงานด้วยนะครับเนี่ยบางคู่ก็มีเรื่องของมือที่3เข้ามาป่วนนะครับมีปัญหาเพราะว่าเสน่ห์ของตัวเองแท้ๆเลยก็ต้องดูแลประคบประหงมประคับประคองให้ดีกับการพูดการคุยการเจรจากับคู่ครองเนาะพฤษภเนาะ ส่วนคนโสดนั้นนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นั่นแหละนะครับก็อาจจะเป็นคนเก่าๆที่อาจจะยังคงเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วความสัมพันธ์เก่ามันยังไม่ขาดจากกัน หรือเป็นคนในลักษณะแปลกๆก็ได้นะพระเกศที่ท่านเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปัตตานีคู่ครองเนี่ย นะครับบางคนที่มันเข้ามามีความสัมพันธ์ด้วยมันก็ ไม่ค่อยที่จะเป็นเหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองเขาหรอกหรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติไปเลยนะครับเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลไปเลยซึ่ง ผมว่าถ้ามีเข้ามาเนี่ยมันมักจะมีปัญหาเข้ามาด้วยนะในช่วงนี้บางทีก็เป็นคนที่ เขามีเจ้าของเข้ามาด้วยแล้วมายุ่งในความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยมันจะนำปัญหาหนักอกหนักใจเข้ามาด้วยพยายามตัดออกไปก่อนนะครับไปโฟกัสในเรื่องงานก่อนจะเป็นการดีก็ฝากกันไว้ตรงนี้เลยกับชาวพฤษภนะครับขอให้ธันวาคมนั้น เป็นเดือนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหลายๆด้านนะครับทั้งการงานการเงินแล้วก็โอกาสด้วยนะครับขอให้บริวาร แล้วก็ทีมงานที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยมีแต่คนดีๆคอยเกื้อหนุนเกื้อให้ชะตาชีวิตและธุรกิจมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในทุกๆเรื่องนะครับก็ขอให้อดทนในเรื่องใดก็ตามที่มันยากๆขอให้อดทนขอให้มีศรัทธาและความเชื่อที่เคยมีมาอย่าได้ละทิ้งไปนะครับอย่าได้ถอดใจไปซะก่อน ของบางอย่างมันก็เป็นของใหญ่ของสำคัญกว่าที่จะได้มามันไม่ได้มากันง่ายๆทุกคนไม่ได้ไขว่ได้คว้ามาได้ง่ายๆนะครับแต่ถึงอย่างไรเรื่องของสุขภาพก็อย่าได้ละเลยไปเชียวนะครับอย่าโหมงานสนักซะจนเกินไปจนร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอเดี๋ยวมันจะไม่สบายไปซะก่อนความสำเร็จจะมาถึงนะครับ ก็ขอให้พฤษภโชคดีทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ